ใส่วันพีซเว้า เซอร์ไพรส์เรียกว่าขอเมินทุกดราม่าที่เข้ามาเลยทีเดียวสำหรับนักร้องสาวเบียร์ ภัสรนันท์ อัสดมงคล หรือเบียร์ เดอะวอยซ์เพราะถึงแม้จะถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักเท่าไหร่แต่ก็ดูเหมือนจะทำอะไรหัวใจที่แข็งแกร่งของเธอไม่ได้เลยจริงๆล่าสุดเบียร์ เดอะวอยซ์ก็ได้เผยภาพแจกรอยยิ้มสดใสขณะกำลังลงเล่นน้ำทะเลโดยเจ้าตัวได้เลือกใส่วันพีซสีน้ำเงินขับผิวเนียนผ่องเว้าสูงปรี๊ด ให้เห็นทรวดทรงองค์เอวที่ดูแป๊ะสุดๆแต่งานนี้ก็ดูเหมือนจะทำเอาหลายคนต่างโฟกัสผิดจุดไม่ว่าจะเป็นรอยแดงบริเวณต้นขาที่ถูกถามว่าคือรอยอะไรซึ่งไม่ต้องไปปล่อยให้สงสัยนานเพราะมีคนมาตอบแทนไว้ว่าเป็นรอยสักของเธอนั่นเอง อีกทั้งยังมีคนคอมเมนต์แซวเรื่องเพลงความลับที่เบียร์ เดอะวอยซ์ใส่ประกอบคลิปไว้อีกด้วย